สวัสดีค่ะสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคท่ามิหรำนะคะ วันนี้จะพามาดูวัวที่จะทำการชนในวันที่ 29 แล้วก็ 30 ธันวานี้นะคะ สวัสดีทั้งสองคนค่ะชื่อได้กันบ้างแนะนำตัวกันนิดนึงครับ
ทีนี้ครับ
ชนิดกับ
มาจากใครโขนไหนครับ
ไก่โก้ติชิด168กทมครับ
ค่ะน้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรคะน้อง
นิลเพชรศิลาชัยหรือว่าดำนุ้ยครับ
โคนิลเพชรศิลาชัยหรือเจ้าดำนุ้ยนะคะดำนุ้ยอายุกี่ปีคะ
ครับ 7-8 ปีครับ
7-8 ปีเป็นทายาทของตัวไหนพอสัก
ไม่ทราบครับลูกบ้านครับ
ไม่ทราบค่ะ ชนมากี่ครั้งแล้วคะ
2-3 คนครับ
2-3 หัวล่าสุดนี้ชนะได้มา
นำกระจายครับ
ชนะที่นำกระจายกี่นาทีน้องตอนนั้น
ไม่กี่นาทีครับ
ไม่กี่นาทีปิดจบปิดเกมได้นะวิชาทางชนน้องเข้าประเภทไหนคะ
รุ่นครับ
รุ่นอย่างเดียวไม่เกี่ยวลูกไข่ตัวนี้นะเดินวัววันกิโลได้ครับ
ครับผม ครับ เสียลูกครับ
4-5 โลเหลิมเบาเหลิมพ่อนบางอย่าง
ยังครับ
ยังเดินเท่าเดิมนะคะกินยากินน้ำได้ดีไหมน้อง
ดีครับ
กินดีไม่เลิกยาไม่ทำหน่อยนะคะพกพาความมั่นใจมากี่เปอร์เซ็นต์น้องรอบนี้
ครับ 100% ครับ
เต็มร้อยกันเลยวัวสดสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์ในสายตาคิดว่า
ครับ เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยแล้วถ้าเขาเรียกชนพรุ่งนี้พร้อมไหม
พร้อมครับ
สกิดติดเสมอขายนี้พร้อมกันตลอด
ครับ ครับผม
ค่ะดำเนินทุกคูรอบนี้นี่ไส้หนองเป็นยังไงบ้าง
มีมั่งมีดุมั่งเล็กน้อย
มีล้นมีรายบ้างน่าจำความไหมคะน้อง
จำว่านะ
จำความนะคะให้ฟ้าถึง FC หรือผู้ติดตามได้เลยค่ะ
ควักเป็นกำลังใจแรงเชียร์ให้ดำนุ้ยด้วยนะครับ
ช่วยชมช่วยเชียร์นะให้เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยคุณนี้มีความมาให้ชมกันแน่นอนนะคะ
ครับ ครับ
ที่สมาชิกให้อยู่บนหน้าจอคือนิลเพชรศิลาชัยหรือว่าดำนุ้ยนะคะดำนุ้ยทำการชนทีสนามชนโคท่ามิหรำในรอบเดือนธันวาชิงเงินรางวัลกันที่420,000 บาทนะคะขอบคุณมากค่ะโชคดีมีชัยพาเบลรับขายกันค่ะน้องขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ